วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูโอริโอ้มินต์ปั่นกันนะคะ เย็นแบบเย็นเหมือนยาสีฟันเลย แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆสดชื่นขายดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูโอริโอ้มินต์ปั่นกันนะคะสำหรับโอริโอ้มินต์นะคะโอริโอ้มินต์ frappe ค่ะวันนี้เนี่ยเน่จะมาแชร์เป็นแบบสองแก้วนะคะก็คือ สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะโอริโอ้มินต์
Okay.
frappe วันนี้นะคะเราก็จะมีวัตถุดิบที่เราใช้ตามนี้เลยค่ะเนี่ยจะมีนมสดรสจืดนะคะวันนี้เราใช้ของ เอ็ม Milk ค่ะแล้วก็มีไซรัปมิ้นท์นะคะก็คือเป็นไซรัปมิ้นท์ของ senorita คือเน่ชอบตรงที่ว่าเขาเย็นแล้วเขาก็หอมแล้วก็หวานคือแบบรสจัดจ้านแล้วสีสวยนะคะเออแล้วก็มีนมผสมค่ะนี้เป็นนมข้นหวานสองกระป๋องนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะมาผสมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีผงปั่นดาวินชีนะคะซึ่งผงปั่นนี้ก็คือใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือเขาแค่ช่วยให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยคือรสชาติดีขึ้นแล้วก็ ไม่แยกชั้นกันนะคะเรียกว่าดื่มรสชาติเดิมจนหมดแก้วนะคะแล้วก็มีโอริโออันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นโอริโอแบบ original นะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแก้วสิบหกออนซ์กันเลยนะคะสำหรับแก้วสิบหกออนซ์ค่ะนี่ก็จะเริ่มต้นคือนมสดที่เราใช้นะคะใช้นมสดห้าออนซ์ค่ะเอาเทเลยนะคะนมสดห้าออนซ์ รสจืดธรรมดานี่แหละค่ะห้าออนซ์เสร็จแล้วค่ะนี่ก็จะมาใส่ตัวนมผสมนะคะที่หนึ่งออนซ์ค่ะ ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยนมผสมเลยลดเพิ่มได้นะคะอ่ะนี่ใส่หนึ่งออนซ์ ก็คือถ้าไม่ได้ผสมไว้ก็นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด สิบมิลลิลิตร นะคะเสร็จแล้วค่ะนี่ก็จะมาใส่ไซรัปมิ้นท์นะคะที่หนึ่งออนซ์ค่ะหรือว่าสี่ปั๊มนะคะอ่ะกดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเอาให้แบบว่าเย็นสดชื่นไปเลยค่ะนี่นะคะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะถ้าหากว่าใครที่อยากจะเพิ่มหวานหรือลดหวานนะคะให้ไปเพิ่มรสเอาที่นมผสมนะคะไม่ต้องเพิ่มรสที่ไซรัปนะคะไซรัปพอแล้วค่ะหนึ่งออนซ์เสร็จแล้วนะคะเราก็โถปั่นมาได้เลยค่ะแล้วก็เทเลยนะคะ ถ้าหากว่าร้านที่ใช้ผงปั่นก็ตักผงปั่นใส่ไปหนึ่งช้อนค่ะอ่านี่ก็ตักเลยนะคะหนึ่งช้อน ใส่ลงไปแล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะน้ำแข็งนะคะพอดีพอดีแก้วใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปปั่นได้เลยค่ะประมาณยี่สิบห้าวิก็พอนะคะนี่นะคะยี่สิบห้าวินาทีค่ะเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะ พอใส่กล่องเก็บเสียงนี่เสียงเงียบมาก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอาโอริโอค่ะ หนึ่งซองสามชิ้นนะคะ ก็มาใส่ทั้งซองเลยนะคะ สามชิ้นค่ะ ที่เน่ใส่โอริโอที่หลังก็เพราะว่า เขาจะได้แบบว่าไม่เอาละเอียดมากนะคะ เราไม่ปั่นไปรวมตอนแรกนะ นี่ค่ะ เราสามารถที่จะหย่อนตรงหัวนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ หย่อนลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปั่นอีกแบบแป๊บเดียวนี่ค่ะ เดี๋ยวเราปั่นแบบแป๊บเดียวเลยนะคะ พอเลยค่ะ แบบแป๊บเดียว แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้โอริโอ้มินต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไงล่ะ หน้าตาดีเนาะ เทได้เลยค่ะ อืม เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะมีความเสิร์ฟโอริโอนะคะ ปักลงไปให้ลูกค้าอีกนิดนึงค่ะ ให้มีความแบบ ดูแบบโอริโอเข้าไปอีกนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาทำสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะคะ สำหรับสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ นมสดรสจืดค่ะ ลงมาที่ หก ออนซ์นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง อ่ะ หก ออนซ์ ใส่มา นี่นะคะ หก ออนซ์ เสร็จแล้วก็นมผสมค่ะ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้ผสมไว้ก็นมข้นหวาน หนึ่ง ออนซ์ นมข้นจืดครึ่งออนซ์ค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งใส่ไป นมผสม หนึ่ง ออนซ์ครึ่งค่ะ ไซรัปมิ้นท์ใส่ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งเหมือนกันนะคะ เอาแบบเย็นสดชื่นไปเลยนะคะ หก ปั๊มค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ใส่ไป สีสวยเนาะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะเพิ่มหรือจะลด เพิ่มรสที่นมผสมนะคะ ไม่ต้องเพิ่มรสที่ไซรัปนะคะ เดี๋ยวมันจะเบาเกินไป เพราะว่าเมนูของเราคือมิ้นท์นะคะ โอริโอ้มินท์ปั่นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นท์ต้องแบบจัดเต็ม อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ตัวผงปั่นค่ะ หนึ่งช้อนนะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ นี่นะคะ หนึ่งแก้วค่ะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ ยี่สิบห้าวิเหมือนเดิมนะคะ กดเลย อ่ะ พอเขาตัดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวโอริโอค่ะ เน่พอเป็น ยี่สิบสอง ออนเน่ใส่สักสี่ชิ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้แบบมีความแบบโอริโอเข้มข้นหน่อยเนาะ อ่ะ หนึ่ง เสร็จแล้วปั่นแป๊บเดียวค่ะ ทำไมไม่ อืม โอเค แป๊บเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่แก้วกันเลยนะคะ นี่โอริโอ้มินต์ แก้วนี้โอริโออาจจะละเอียดไปนิดนึงนะคะ กลบสีมิ้นท์หมดเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โอริโอมาปักค่ะ เหมือนกัน อ่ะ เรียบร้อยจ้า โอเคค่ะ สำหรับโอริโอ้มินต์เฟรเป้นะคะ หรือว่าโอริโอ้มินต์ปั่นค่ะ ก็สูตร สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าสูตรนี้เนี่ยเราได้รสชาติเป็นยังไงบ้าง ชิมกัน เดี๋ยวชิม สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ นี่ เห็นความแบบสีมิ้นท์ไหม หืม แบบ คือเย็น เย็นแบบ เย็นเหมือนยาสีฟันเลย แต่ว่า แต่คือแบบ แต่อร่อยนะ แล้วก็หอมค่ะ คือแบบ มิ้นท์แบบ มิ้นท์ดีมาก แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าหวานกำลังดีค่ะ ทำขายได้เลย เมสูตรตาม ตามนี้เลยนะคะ คือแน่ว่าด้วยโอริโอที่ใส่มันก็จะมีความมันของเขาอะค่ะ มันมาช่วยทำให้เมนูปั่นของเราแก้วนี้เนี่ยกลายเป็นแบบหอมมิ้นท์แล้วก็มีความแบบโอริโอกรุบๆนิดๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มันๆหน่อยค่ะ หวานกำลังดี แก้วยี่สิบสองออนซ์บ้างนะคะ หุยดีอะ จริงบอกว่ามิ้นท์ของของ senorita คือแบบดีอะ อืม โอเคค่ะ ก็สำหรับ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เน่ว่าคือเขาจะมีความหวานกว่า เก้าสิบหก ออนซ์นิดนึงค่ะ แต่ว่าถือว่าสำหรับคนที่ชอบหวานเนี่ย เน่ว่าดีเลย กำลังดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือเขาจะมีความหวาน ความหอมมิ้นท์ ความเย็น แล้วก็มีความแบบโอริโอมันๆอยู่อยู่แบบอยู่ในเครื่องดื่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สูตรนี้นะคะ follow ตามได้เลยค่ะ ทำตามได้เลย ไปทำขายกันได้เลย หรือว่าทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็สำหรับโอริโอ้มินต์เฟรเป้นะคะ หรือว่าเมนูโอริโอ้มินต์ปั่นเนี่ยแหละค่ะ เก้าสิบหก ออนซ์กับ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่มาแชร์ให้ค่ะ สูตรนี้คือผ่านแล้วนะคะ ถ้าหากว่าลองทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกับ โอริโอ้ มินท์ เฟรเป้ หรือว่า โอริโอ้ มินท์ปั่นค่ะ ก็ทำตามกันได้เลย ขอให้ขายดีทุกร้านนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ